โอเคครับผมและนี่คือไฮไลท์ Valorant ของผมนะครับผม หลังจากที่เล่นโปรจากร้าน Demo Shop นะครับ
鏡よ鏡答えちゃって
โอเคนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ดูคลิปแล้วสนใจที่จะเล่นโปรจากทางร้าน Demo Shop นะครับผมให้ทำการเข้าดิสที่ผมแปะไว้ทางด้าน description และในคอมเมนต์นะครับผมหลังจากเข้ามาแล้วให้ทำการรับยศหรือทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาที่สินค้าทั้งหมดในร้านนะครับผมแล้วเรากดมาที่ Im Color Pro Valo นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับผมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดโมเอ็กซ์ช็อป นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ล็อกอินหรือว่าสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี แล้วเราก็เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ จะเห็นหน้าต่าง Valorant นะครับ กดมาจะมี Im Color หนึ่งวัน สาม วัน เจ็ด วัน สามสิบ วันนะครับผม มีให้เลือก สี่ ตัวนะครับผมสำหรับใครที่อยากนำไปเล่นนะครับผมสามารถนำไปปั๊ม rank หรืออาจจะนำไปแบกสาว หรืออาจจะนำไปดัน rank ตัวเองนะครับผมสามารถนำไปปั๊ม rank ขายได้นะครับผมแล้วก็สามารถขายตั้งค่าได้ในเวลาเดียวกันนะครับผมโดยหน้าต่างตั้งค่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูนะครับ อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโปรวาโลนะครับผมก็ใครที่อยากอ่านำไปเล่น หนึ่ง วันนะครับผมก็อาจจะซื้อตัวนี้มานะครับผมสามารถนำไปปั๊ม rank ได้นะผมเอาไปดัน rank เอาไปทำอะไรได้เต็มที่นะครับหรือเอาเก็บ win rate เต็มที่นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจอันอื่นก็สามารถเข้ามาดูได้ผมไม่ว่าจะเป็น FiveM account ใหม่หรือว่าจะเป็นปลดแบนนะครับผมปลดแบน FiveM ทุกอย่างนะครับผมที่ทำให้คนโดนแบนได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ผมฝากเข้ามาอุดหนุนร้าน Demo Shop นะครับผมหรือจะเป็นร้านอื่นที่ผมเคยโปรโมทไปนะผมเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนผมนะครับผมทำให้ผมมีกำลังใจมีแรงใจในการลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า